พี่นาย
ดีมากครับ เขาเป็นคนน่ารักสำหรับผมนะ คือเขาเป็นคนสุภาพแล้วจริงใจ อ่า ไม่ว่าเราจะมีเรื่องอะไรเขาจะให้คำแนะนำเราได้
ก็คือซึ่งกันปรึกษาซึ่งกันและกันงี้เหรอ
ใช่ครับเรื่องรถเรื่องบ้าน เพราะเราเราทำบ้านเวลาไล่ๆกันและเราชอบรถเหมือนกัน
เออ
อ่า
ครับผม
อันนั้นเรื่องอะไรอีก
แล้วหัวใจด้วยไหม
อุ้ย
คือคือไม่ไม่เชิงปรับทุกข์ฮะแต่ว่าวันที่เรามีทุกข์เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นพี่ชายอ่ะเขาไม่มีทางปล่อยให้น้องทุกข์อยู่แล้วเขาก็เข้ามามาปลอบเรามาอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ เออ
ยังไงบ้างวิธีของพี่นายนะครับมาบีบมือเรามา
เขาเขาเขาจะจับมือเราด้วยความน่ารักของเขานะจับมือเราแล้วก็น้องครับสู้ๆนะพี่น้องครับน้องน้องครับเออผมไม่ร้องแต่เหมือนพี่นายจะร้อง
อ๋อ เอา
หมายถึงอันนี้เรื่องเรื่องเราใช่ไหม
ไม่เอาเลยไม่เอาเลยแต่เขาจับมือผมจริงๆแล้วเขาบอกว่าน้องครับสู้ๆนะยังไงก็ตามเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับอะไรเงี้ยเขาเขาน่ารักมากเขาน่ารัก
แล้วพอผ่านไป
เขาเราก็เลยไปจับมือเขาต่อ
พอวันนี้อ่ะ
เออเขามือไพ่หลังผมก็จะกุมอยู่แล้วจะกุมเขาเอามือหลบงี้ก็เลยไม่ทัน
กลัวร้องหรือเปล่า
เออไม่ไม่หรอกแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจในฐานะน้องครับผม
เห็นเมื่อกี้บอกว่า เหมือนว่าเป็นเพื่อนกันรู้ทุกเรื่องปลอบใจกันทุกเรื่องมันคือคล้ายกันหมดไหมเหมือนในเรื่องเลยไหม
คล้ายๆคล้ายๆครับผม
เหมือนชีวิตจริงช่วงนี้เหมือนกันเลยค่ะ
ก็ก็ประมาณหนึ่ง
<laughs>
อ่าใช้คำว่าในช่วงเขาอ่าทุกข์ใจ
เออ
เราก็ไม่เคยหนีหาย
อืม
ก็มีอะไรก็โทรมาหรืออะไรเงี้ยครับผม
โอ
อ่ะแล้วเราแล้วเรา
ก่อนก่อนถึง
้
ให้คำปรึกเออ
ก่อนถึงการก่อนถึงการจับมือเราได้มี inbox ไปให้กำลังใจหรือว่ามีไลน์บอกเขาไหม เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เราก็ บอกคำเดียวฮะ
บอกว่า
สู้
โอ้ย
มันย้อนกลับไปค่ะ
ๆเพราะผมก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่
โอ
เออ
เอ้อ
จากเหตุการณ์นี้มันทำให้เราสนิทกับเขามากขึ้นเลยไหมเหมือนแบบมันมันมันคนหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเราเราเขาเราเขาว่าไงพอเราบอกสู้ๆนะอะไร
ดู เขาบอกขอบคุณครับเขาขอบคุณใช่ครับ
อ่าเหมือนมองตาแล้วรู้ใจไหมช่วงเนี้ย
ใช่ใช่ครับเมื่อกี้ก็ไปนั่งมองตากันอยู่ในห้อง
อ่า
โอ้ย
เขาถอดแว่น
มองยังไง
จับมือร้องไห้นะ
เขาถอดแว่นไหม
เขาถอดแว่นไหม
อะไรครับ
เขาถอดแว่นไหม
เขาถอดแว่นไหม
เขาไม่ถอดเราถอด
อ่าแล้วตอนนี้เป็นไง
<laughs>
อ่ะแล้วเราตอนนี้เราเป็นไงบ้าง
บ้างสภาพจิตใจเรา
ดีดีดีครับดีแล้วครับดีดีครับ
เออ
ยังแอบร้องไห้อยู่ไหม
ก็ถ้าแอบพี่ก็ไม่รู้หรอก
เออ
เออ
เป็นไงบ้างคะประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา
ดีครับมีมีทั้งดีแล้วก็ทุกอย่างบางเรื่องอาจจะดูเหมือนไม่ดีแต่ข้อดีคือเราก็ได้ประสบการณ์ชีวิตในในครั้งนี้ใช่ครับครับผม
มันเยียวยาตัวเองยังไง
สำหรับผมการทำงานการอยู่กับเพื่อน
เออ
การอยู่กับครอบครัวช่วยได้เยอะ
เออเออ
ครับผม
มันเรียกรอยยิ้มตัวเองกลับมาได้ได้
ใช่ครับแล้วก็พยายามคิดอยู่ตลอดว่าต้องมีความสุขเป็นของตัวเองให้ได้แล้วอะเราแบบ
อืม
อ่า
เราต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้แล้วจริงๆอะไรเงี้ย
เรียกว่าตอนนี้
เออ
move on ได้แล้วเนาะ
อื
ยังไม่สนิท
ม ยังไม่สนิทใจครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ศูนย์จุดโยัง
เอาเอาไปสักแปดสิบยี่สิบแล้วกัน
อ่า
แปดสิบคือ
แปดสิบคือ move แล้ว
เราอยู่ตรงไหน
move แล้ว
อ๋อโอเค
โอเคตกใจนึกว่ายี่สิบ
แปดสิบแปดสิบ move แล้ว
เออ
จริงๆด้วยความที่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้
เออ
ครับ
ณวันนี้มันต้องอยู่คนเดียว
ไม่ได้
มันต้องยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาไม่ สิ่งที่มันขาดหายไป
ถ้าพูดก็
จะร้องไห้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ผม ไม่รู้ว่าจะว่า ถ้าพูดก็ไม่รู้จะดูเหมือนเรียกร้องอะไรหรือไม่นะแต่ว่าโอเคผมจะพูดแบบลูกผู้ชายแบบตรงไปตรงมา
เออ
เออ
ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
สิ่งของของเขาชั้นสาม
ยังอยู่เหมือนเดิม
อ่ะ
ตัวเขาแค่ไม่อยู่
อ๋อ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะอยากให้มันยังอยู่เหมือนเดิม
แต่เขาอยู่ในใน ความความทรงจำเราแล้วก็อยู่ในความคิดถึงของเราตลอด
แสดงว่าคำว่า move on ใช้กับเราไม่ได้
พยายามจะมูฟไม่ได้ครับเพราะว่า เราจริงๆเราไม่ค่อยอยากอยาก อยากพูดถึงเรื่องอดีตแล้วเพราะว่าเราเราก็เราให้เกียรติเขาด้วยแหละเราไม่รู้ว่าเขาจะยังไงแล้วอะไรเงี้ยเราเราไม่รู้ละ
อ่าอ่า เออ
เพราะเพราะนั่นคือชีวิตของเขาละ
ยังยังไม่
ไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามสภาพจิตใจเราอะสภาพจิตใจเรา
แต่เวลายิ่งเห็นมันจะยิ่งคิดถึงไหมอะคะ
ครับ
มันแค่ไหนอะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้แต่วันนี้ต้องอยู่คนเดียวไม่มีเขาแล้วเราก็ยังเก็บทุกอย่างเหมือนเขาทำไมเรา เลือกจะอยู่บรรยากาศอย่างนี้
รักแหละ
อ่า
ครับคำเดียวครับ แต่เรารู้นะว่าเราควรรักเขาแบบไหนแล้วนะ
อืมอืมอืม
อ่าไม่ไม่ใช่ว่าไปรักแบบ อันนั้นมันมันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว
เออเออเออ
ใช่ใช่เราก็รักในแบบของคนที่คอยหวังดีกับเขาแล้วกัน
อ่า
ยังยังได้คุยกันอยู่ไหมคะยังได้คุยกันอยู่บ้างไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยครับใช่
สองคุยไหม
อ่าไม่กล้าส่องครับ
ไม่กล้าส่องอ่ะ
เราว่าเราโตขึ้นแค่ไหนอะคะ
ก็ก็โตขึ้นครับ โตขึ้นเยอะอยู่ครับ
อ้าวแล้วอาไทยเยียวยาตัวเองยังไงอะ
ทำงานแหละพี่ทำงานอยู่กับเพื่อน อ่าให้ได้นานที่สุดก่อนเข้าบ้าน
แต่เพราะว่ายังอยู่คนเดียวแล้วมันจะ
อืมอืม
ใช่ครับ
comeback ใช่ไหมความจำ
แต่แต่ในพื้นฐานของเราเราไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ครับ ก็ผมอยู่แค่อยู่กับกิจกรรมที่ตัวเองทำอะ
อืม
แทงสนุกกับตีกอล์ฟ
อ๋อ
ใช่ ถ้าสมมติว่าเลิกงานเร็วผมก็จะเข้าไปแทงสนุกกับเพื่อน
เพราะว่า
แล้วจนง่วงอ่ะ ผมกลับบ้าน
เอออยากแค่
หากิจกรรมไม่ให้ตัวเองบ้าง
ใช่ ผมว่าหลายคนเป็นไม่ใช่แค่ผมหรอก ต่อให้ง่วงแค่ไหนกลับไป ถ้ามันมีอะไรในหัวมันก็นอนไม่ค่อยหลับหรอก
อืม
อ่า มันก็จะมีคิดอะไรของมันไปเรื่อยแหละครับ
งั้นเราต้องนอนที่โต๊ะสนุกเนาะ
พยายามแล้วเขาไม่ให้นอน <laughs> ผมขอนอนข้างใต้ด้วยเขาบอกเขาไม่ได้เหมือนกันครับ
ตอนนี้เราสร้างตัวหรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองยังไงบ้าง
เอ่อตอนนี้พยายามสร้างสร้างความมั่นคงให้ที่บ้านและก็สร้างอนาคตให้ตัวเองครับ
อืม
ยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ทำงานเก็บตังค์ให้ได้เยอะที่สุด
กล้ากล้าจีบใครใหม่ไหมคะตอนนี้
ครับ กลัวกลัวกลัวอยู่ครับยังยัง
ยังยังกลัวอยู่
ใช่ใช่ยังกลัวอยู่
ต้องก็คือต้องเว้นก่อน สักแป๊บหนึ่ง
ใช่ผม
มีมีเพื่อน
ผมมันกลายเป็นกลัวจริงๆนะผมไม่รู้ใครเป็นไหมแต่ว่าผมว่าพอมันเจ็บมากๆมันมันกลัวนะพี่
เออเออเออ เออ
ขยะ
ใช่ใช่
มีมีเพื่อนแบบแนะนำไหมเอ้ยลองคุยกับคนนี้สิลองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยผมเพราะว่าผมก็ไม่มีเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนน้อยใช้คำว่าเพื่อนน้อย
ก็เลย ใช่ใช่เพื่อนน้อยด้วยครับ ก็เลยไม่มีใครแนะนำ
แล้วเรามีคิดคิดแบบว่าต่อยอดแบบยังไงบ้างไหมคะแบบว่าเหมือนสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวต่อยอด
ผมอยากทำธุรกิจเร็วๆนี้พี่ แต่แต่เกี่ยวกับของกินนี่แหละแต่ยังไม่อยากบอกว่าคืออะไรนะแต่ว่าเร็วๆนี้เกี่ยวกับของกินนี่แหละครับ
อ๋อ จะปล่อยเมื่อไหร่
อ่าอาจจะแบบสิ้นปี
แต่ก็วางแผนอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ